สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับครูเจษฎาเสนหอมนะครับ หรือว่าครูบิวนะครับ มาสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ แล้วก็เรียนร่วมกับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ครูบิวจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับ แต่ก่อนเริ่มเรียนนะครับ เรามารู้จักก่อนว่าซอฟต์แวร์มันคืออะไรนะครับ ซอฟต์แวร์เป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามความต้องการของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ เช่นนะครับ โปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม PowerPoint โปรแกรม Paint นะครับ หรือแม้แต่เกมนะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับครูจะยกตัวอย่างมา 3 ซอฟต์แวร์กันแล้วกันนะครับ 1 ก็คือโปรแกรมประมวลคำ 2 โปรแกรมนำเสนอและ 3 โปรแกรมกราฟิกที่เราจะได้เรียนนะครับ งั้นเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็คือวิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็ Microsoft Word นะครับ สัญลักษณ์ของ Microsoft Word ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูป W นะครับ สีฟ้านะครับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะทำงานเกี่ยวข้องกับข้อความหรืองานเอกสารต่างๆนะครับสำหรับโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันเลยนะครับ อันนี้คือชุดคำสั่งนะครับ ชุดคำสั่งของ ตระกูล Microsoft นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ Microsoft Word จะ เก่งทางด้านงานเอกสารนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยครับมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็จะเป็นการสร้างหรือสร้างงานเอกสารจะเห็นในลักษณะของรูปแผ่นกระดาษนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ก็เป็นเปิด Open เปิดเอกสารที่เราจัดเก็บไว้นั่นเอง ต่อไปบันทึกนะครับ เป็นงานบันทึกเอกสาร ปริ้นเป็นรูปเครื่องพิมพ์นะครับ ส่วนคัดลอกข้อความนะครับ ก็จะมีกระดาษลักษณะ 2 แผ่น แล้วก็ การวางข้อความที่เก็บหรือคัดลอกไว้นะครับ แล้วก็ แบบอักษรนะครับ เลือกรูปแบบอักษรนะครับ ต่อไปขนาดตัวอักษร สีแบบอักษร ตัวหนาตัวหนาจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว B นะครับ ตัวเอียงนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว I นะครับ ตัวไปนะครับ สุดท้ายก็คือขีดเส้นใต้จะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว U สำหรับในหน้านี้ของชุดคำสั่ง Microsoft Word นะครับ คราวนี้ครับ มาดูโปรแกรม Microsoft PowerPoint บ้างนะครับ เมื่อกี้ Microsoft Word ก็คือโปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนั่นเอง แต่คราวนี้ Microsoft PowerPoint นะครับ จะเป็นโปรแกรมนำเสนอผลงานนะครับ สัญลักษณ์ของโปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว P นะครับ เป็นสีส้มนะครับ นะจำให้ดีนะครับ แต่ จะเครื่องมือคล้ายๆกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่โปรแกรม PowerPoint คือโปรแกรมนำเสนอหรือตัว P หรือ PowerPoint นี่เองนะครับ ส่วน W คือ Microsoft Word นั่นเองนะครับ มาดูชุดคำสั่งของ Microsoft PowerPoint บ้างนะครับ ทีนี้ จำไว้อย่างหนึ่งนะครับก็คือ Microsoft PowerPoint นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในงานนำเสนอนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของการออกแบบเยอะแยะนะครับ แต่หน้านี้ก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Word นั่นเองนะครับ ก็จะมีวาง มีตัด มีคัดลอกนะครับ แต่จะมีพิเศษของหน้านี้นั่นก็คือมีการสร้างสไลด์ใหม่ด้วยนะครับ สร้างสไลด์ก็คือสร้างสไลด์การนำเสนอข้อมูลของตัวเองนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น insert ครับ จะเป็นเกี่ยวกับแทรกนะครับ เมนูแทรก เช่น แทรกตาราง แทรกรูปภาพนะครับ ถามว่าMicrosoft Word มีไหม ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนั่นก็คือ มีการ สร้างสื่อ เช่นเสียงวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ จะพิเศษกว่า โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปการออกแบบ คราวนี้การออกแบบของ Microsoft PowerPoint นะครับ จะไม่เหมือนกับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพราะว่า Microsoft Word จะไม่มีหน้านี้เลย ไม่มีการนำเสนอเลยนะครับ เอามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับคือการตั้งค่าของหน้าของสไลด์นะครับ อันดับที่ 2 คือธีมหรือชุดพื้นหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเลือกโทนสีพื้นหลัง ตัวสุดท้ายนะครับ เราสามารถกำหนดหรือออกแบบเองได้เลย แต่ว่านะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีนะครับ จะมีให้เลยในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับนะ จะมี เก็บไว้ให้เราเลยนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น เมนูการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนยังไง ก็คือการเปลี่ยนสไลด์การนำเสนอนั่นเอง หรือการเปลี่ยนหน้านั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมาเพิ่มเติมนะครับ อันดับแรกครับ ดูรูปแบบการเปลี่ยนหน้าก่อน นะครับ ก่อนนำเสนอจริงนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเลือกกำหนดการเปลี่ยนหน้า ถ้าเรามากด Preview ตัวนี้นะครับ มันก็จะโชว์นะให้เลย ให้ดูตอนนั้นเลย ตอนเราแก้ไขเลยนะครับ นะ จะไม่ต้องรอว่าไปนำเสนอจริงเลย ค่อยดูทีเดียวนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายครับ คือการกำหนดเสียงเวลานะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนหน้าจอตอนไหน เราจะเปลี่ยนการนำเสนอของเรากี่นาที หรือจะเอาต้องการเสียงเพิ่มไหม เวลาเปลี่ยนนะครับ หรือเราจะคลิกเมาส์เปลี่ยน หรือ ใช้ นะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนนะครับ ส่วนของหน้านี้นะครับ ต่อไป ส่วนเมนูภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ในลักษณะของเปลี่ยนวัตถุการเคลื่อนไหวนะครับ เช่นตัวอักษร รูปภาพ กรอบ รูปทรง พวกนี้นะครับ เขาจะกำหนดให้นะครับ เคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆได้เลยนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาได้ หรือเราสามารถ คลิกได้นะครับ ตัวนี้คือสามารถกำหนดเวลาก็ได้ หรือว่าเราจะคลิกไปก็ได้นะครับ แล้วให้ วัตถุที่เรากำหนดไว้เข้ามา หรือว่าออกไป หรือต้องการเพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถเพิ่ม เสียงตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ต่อไป อันนี้คือสไลด์โชว์ครับ ทีนี้การนำเสนอจริงแล้วทีนี้นะครับ การนำเสนอจริงหรือการดูผลงานแบบเต็มจอนะครับ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะครับ ถามว่าเราสามารถไปแก้ไขได้ไหมยังได้ครับ ยังได้ ยังสามารถแก้ไขได้ แต่ตัวนี้จะเสียเวลาในการนำเสนอแต่ละหน้าแต่ละหน้านะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมนะครับ การควบคุมการจับเวลา การนำเสนอของเราว่าเราต้องการให้การนำเสนอของเรามีมากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดนะครับ การนำเสนอนะครับ ว่าเราต้องการให้หน้าจอของเรานะครับ คมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 1ครูก็คิดว่าน่าจะเคยเรียนตั้งแต่ชั้น ประถมวัยของเราแล้ว หรืออนุบาลของเราแล้วนะครับ ก็คือโปรแกรม Paint นะครับ โปรแกรม Paint นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์นะครับ รูปอะไรครับ รูปทาสีแล้วก็มีพู่กันด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่าโปรแกรม Paint ก็คือใช้วาดภาพระบายสีนั่นเองนะครับ เป็นโปรแกรมอย่างง่ายครับ เป็นโปรแกรมพื้นฐาน หรือถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือโปรแกรมกราฟิกนั่นเองนะครับ อันนี้เราสามารถดับเบิลคลิกใช้งานได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโปรแกรม Paint โปรแกรมพื้นฐาน นักเรียนน่าจะเคยเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 3 มาแล้วนะครับ ต่อไปมาดูเครื่องมือชุดคำสั่งของโปรแกรม Paint บ้างนะครับ โปรแกรม Paint ตามหลักเลยก็คือ ใช้วาดภาพระบายสีมีอะไรบ้างนะครับ 1 มีกระดาษ การ Copy นะครับ การ Copy การวางนะครับ 2 ก็คือปรับขนาดภาพนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดเซตสำหรับ อะไรครับ วาดภาพระบายสีหรือมีตัวอักษรด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปรงพู่กันแล้วก็รูปร่างต่างๆที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของเส้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสีที่นักเรียนต้องการนะครับ เห็นไหมครับ ซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ สำหรับป.1 ของเรานะครับ เป็นยังไงครับ ง่ายไหมครับ นักเรียนนะครับ ง่ายนะครับ ทำไมถึงง่ายนะครับ ก็เพราะว่าเราจะใช้ต่อยอดนะครับ ต่อยอดจาก เราเรียนอนุบาลนะครับ เราจะต่อยอดตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ นะแล้วก็มาสู่ ประถมของเราเป็นการเรียนต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า เราจะ up skill ขึ้นมาหน่อยก็คือการมีการพิมพ์ในรูปแบบของเอกสาร แล้วก็การนำเสนอของตัวเองนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับคาบนี้นะครับจะไม่มีงานนะครับจะไม่มีงานครูอยากให้นักเรียนศึกษาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้เราต้องปฏิบัติจริงนะครับ โอเคสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ครูก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวันเปิดเทอมนะครับ นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ